ปรากฏการณ์ฝนดาวตกลีโอนิสหรือฝนดาวตกกลุ่มดาวสิงโต อัตราการตกสูงสุดเฉลี่ย 15 ดวงต่อชั่วโมง และมีศูนย์กลางการกระจายตัวของฝนดาวตกในกลุ่มดาวสิงโต ในโอกาสนี้ขอหยิบยกตำนานเรื่องเล่าของกลุ่มดาวสิงโตมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ กาลครั้งหนึ่งในเมืองนีเมียน ประเทศกรีซ มีสิงโตวิเศษตัวหนึ่งที่มีขนสีทองอร่าม ไม่ว่าอาวุธอะไรก็ไม่อาจทำอันตรายอะไรมันได้ กรงเล็บของมันแหลมคมกว่าดาบ สามารถตัดเกราะหรือโล่ได้ทุกชนิด วันหนึ่ง สิงโตตัวนี้ได้ออกไปจับตัวหญิงสาวชาวเมืองมาไว้ในถ้ำเพื่อล่อให้คนมาช่วย และจะได้จับกินคนเหล่านั้นเป็นอาหาร โดยเหตุนี้เอง เฮราคลิสบุตรแห่งเทพเจ้าซูส จึงได้รับมอบหมายให้มาสังหารสิงโตตัวนี้ แต่ด้วยความร้ายกาจมากของสิงโต เทพเจ้าซูสจึงนำวิญญาณของมันไปอยู่บนท้องฟ้า เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงเรื่องนี้ ในทางดาราศาสตร์ กลุ่มดาวสิงโตเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวจักรราศีที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดของกลุ่มดาวนี้คือดาวเรกูลัส หรือที่เรียกกันว่าดาวหัวใจสิงห์ กลุ่มดาวสิงโตมีรูปร่างคล้ายสิงโตที่หันศีรษะไปทางทิศตะวันตก และทอดหางยาวไปทางทิศตะวันออก และยังเป็นกลุ่มดาวที่เป็นศูนย์กลางการกระจายตัวของฝนดาวตกชื่อดังอย่าง ฝนดาวตกลีโอนิส ฝนดาวตกลีโอนิสหรือฝนดาวตกกลุ่มดาวสิงโต เกิดจากสายธารเศษฝุ่นของดาวค้าง 55P Tempel Tuttle ซึ่งมีคาบการโคจรรอบดวงอาทิตย์ 33 ปี ดาวค้างได้ทิ้งเศษหินและฝุ่นเอาไว้ในวงโคจร เมื่อโลกโคจรตัดผ่านบริเวณนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี แรงโน้มถ่วงจะดึงดูดเศษหินและฝุ่นเหล่านี้เข้ามาเสียดสีกับชั้นบรรยากาศโลก เกิดการเผาไหม้จนเห็นเป็นแสงสว่างวาบคล้ายลูกไฟวิ่งพาดผ่านท้องฟ้า โดยทิศทางวงโคจรของฝนดาวตกลีโอนิสนั้น สวนทางกับทิศทางวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ทำให้ความเร็วของเศษหินและฝุ่นที่เข้ามาเสียดสีกับบรรยากาศโลก มีความเร็วค่อนข้างสูง ส่งผลให้ดาวตกมีความสว่างมาก ฝนดาวตกลีโอนิสจึงเป็นฝนดาวตกที่มีความสว่างมากที่สุด และได้รับการขนานนามว่า ราชาแห่งฝนดาวตกสำหรับผู้สนใจชมฝนดาวตกลีโอนิส กลุ่มดาวสิงโตที่เป็นศูนย์กลางการกระจายตัวของฝนดาวตกจะปรากฏขึ้นจากขอบฟ้า จากนั้นสังเกตการได้จนถึงรุ่งเช้า มีอัตราการตกเฉลี่ย 15 ดวงต่อชั่วโมง แต่คืนดังกล่าวต้องไร้แสงจันทร์รบกวน ประกอบกับหากเลือกสถานที่ชมที่ปราศจากแสงรบกวน หรือห่างจากแสงเมือง ก็จะลุ้นชมความสวยงามได้ง่ายขึ้น
รู้ไม่มาก แต่อยากสอน เรียนรู้ไปด้วยกัน